รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ก่อนก็คือเออละครไทยแล้วบินไปถ่ายหนังจีนกลับมาถ่ายละครไทยมาเถอะค่ะวันนี้อยู่ฮ่องกงพรุ่งนี้มีงานที่จีนฉันบินไปค่ะ
เออ เออ เออ
ออมก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วระหว่างทริปนั้นนะคะคือเป็นลมชั่วโมงต่อชั่วโมงรู้สึกว่าตัวเองจะตุยแล้วอะพอไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเลยหมอไม่รู้ออมรู้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะจับอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
อ่า
โอ้ยเย็นมากเลยอะ
เย็นอ่ะเย็นแล้วได้แล้วได้แล้ว สวัสดีค่ะ พบกับนิหน่าสุฐิตาในรายการ Rise and Shine ชีวิตดีเริ่มที่ตัวเรานะคะ สุขภาพที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีค่ะ วันนี้ location ของเราต้องบอกว่าหรูหราแล้วก็น่าค้นหามากเลยค่ะ ตอนนี้นี่นะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Medici Kitchen and Bar นะคะ ที่ Hotel Muse Bangkok หลังสวนนี่เองค่ะ เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญสาวสวยที่เป็นนักแสดงมากความสามารถอยู่ในวงการนี้มามากกว่า สิบแปด ปี แต่เห็นหน้าเรายังบอกว่าหน้าเด็กเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย และที่สำคัญเธอมีแฟนคลับชาวจีนเยอะมากๆนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ น้องออมสุชามานะยิ่งนั่นเอง ตอนนี้น้องออมน่าจะรออยู่ด้านในเดี๋ยว ขอไปตามหาน้องออมก่อนนะคะ ดูซิจะเจอไหม น้องออม สวัสดีค่ะน้องออ
สวัสดีค่ะพี่นีน่า
มโอ้โห ตามผลงานน้องออมอยู่ในที่สุดวันนี้เราก็ได้เจอกันนะออม้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้อัปเดตผลงานกันหน่อย
โอ ยินดีค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีถ่ายละครค่ะก็แล้วก็มีทำธุรกิจด้วยกำลังจะเริ่มทำธุรกิจค่ะ
ค่ะอืม อืม อ่าทำอะไรบอกเราได้ไหม
เป็นเกี่ยวกับ cosmetic
นั่นไง
<laughs> บอกได้ไหมคะ
บอกได้เลยค่ะ
ชื่อแบรนด์ Freen Beauty นะคะ
โอ้เป็นแบบไหนเป็นเหมือนแบบ เออทำอะไรบ้างอ่ะ
เป็น Innovative Beauty ใช่โอ้ยากมากเวลาที่ทำอะไรเกี่ยวกับ
อ่า
Innovative ก็ฝากติดตามด้วย
นะคะก็ ได้เลยแต่ว่าขอย้อนกลับไปหน่อยว่าเส้นทางสู่วงการบันเทิงของออม เห็นแบบอยู่วงการนี้มาเมื่อกี้นับนิ้วกัน สิบเจ็ดสิบแปดปี
สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นเข้ามาวงการตั้งแต่อยู่เท่าไหร่อะคะ
ตั้งแต่อายุ สิบแปด ค่ะคือออมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด
อ่า
เป็นเด็กโคราช
ค่ะ อืม
สอบติดมศว เข้าปีหนึ่ง
ค่ะ
ก็มาเรียนที่กรุงเทพ
อืม เฟรชชี่เลย
ใช่เป็นเฟรชชี่ แล้วก็คือเข้ามาก็ได้เข้าวงการเลย ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนเรียนไปด้วย
อืม
ทำงานไปด้วยค่ะ
อ่านะ
ตอนนั้น
แสดงว่าเราก็แบบเหมือนเรียนมาทางด้านนี้แล้วก็ได้ทำงานตรงสายที่เรียนมาด้วย
ตรงมากๆเลยค่ะ ก็คือ
มัน
เรียนจบปุ๊บก็มาเล่นละครเวทีกับพี่บอยค่ะ
แต่มันยากนะละครเวทีพี่เคยเกือบได้ไปสัมผัสแล้วรู้สึกว่า
<gasps>
มันเป็นโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากมากอะ
ยากยากค่ะคือ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยากยังไงพี่รู้ว่าออมแบบผ่านช่วงเวลายากลำบากกับละครเวทีมาเหมือนกัน
คือเหมือนการแสดงอะค่ะมันก็จะมีหลายๆแบบใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นหนังแล้วก็เป็นละครเวทีแต่ละครเวทีมันจะเป็นอะไรที่เป็น
อืม อ่ะ ค่ะ
acting ที่ exaggerate ใหญ่ที่สุดเพราะว่า
อ่า
คนจะต้องเห็นเราใช่ไหมคะแล้วนี่ก็เป็นคนตัวเล็กอะ
ใช่ อืม
คือเหมือนเราแบบเล่นเท่าไหร่เราก็ดูไม่ใหญ่ทันที
ดูไม่ใหญ่สักที
ใช่ก็คือก็ตอนนั้นเล่นเรื่องเดียวเลย
อ่า
เล่นเรื่องเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ไปเล่นหนังค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม มันพอดีกว่า
วิ มันมันพอดีกว่าด้วยวิธีการเล่นของเราอาจจะมันเหมือนฟิตกับฟิล์มมากกว่าก็หลังจากนั้นก็มาเล่นเอ่อ
อืม
Yes or No
อ่า
เป็นหนังเรื่องแรกที่ที่ที่แจ้งเกิดละกันนะใช้คำนี้ดีกว่า
ค่ะ เป็นหนังเรื่องแรก จริงๆอยู่วงการนี้มาแบบ สิบเจ็ดสิบแปด ปีมีผลงานแสดงต่อเนื่องไปจนถึงปัจจุบันเรามีจุดแข็งอะไร
เพื่อนน้องพูดมาคำหนึ่งบอกว่าออมรู้ป่ะ ว่าแกเป็นคนดวงดี
โอเคได้
คือดวงดีอันดับแรกอ่ะ
อันนี้ก็ได้พี่ก็ไม่ว่า
คือดวงดีหรอแบบเหมือนจังหวะชีวิตอ่ะสมมติเราไม่ทำอันนี้เราโดนบอกเลิกอันนี้เราจะเจอกับสิ่งใหม่
อืม อ่า อ๋อ
ทันที แบบจะเจอสิ่งที่ดีกว่าทันทีแต่อีกอย่างหนึ่งที่ออมคิดว่ามันเป็นจุดแข็งของออมคือ
และดีกว่า
ออมคนสู้อ่ะ
อ่าสู้
สู้ในหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ว่าออมจะทำหน้าที่ในจุดจุดไหนออม
อืม
ออมมีความ perfectionist ออมไม่รู้มันเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนนะ
อ่า และแน่นอนความสามารถความอะไรที่ออมอาจจะบอกว่าเป็น perfectionist หรือหลายๆอย่างมันทำให้ ออม go inter เลยมีแฟนคลับชาวจีนเยอะมาก เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมันแบบเริ่มต้นยังไงตรงนั้น
<laughs> นี่ไงคะความดวงดีของออมแม่พี่นิน่าคือ
อ๋อ โอเคกลับมาที่นี
<laughs> ความดวงดีก็คือแบบหลังจากละครเวทีใช่ไหมคะออมก็ได้มาเล่นภาพยนตร์ Yes or No ซึ่ง
่ ค่ะ อืม
อันนี้เล่าให้ฟังขำๆคือเป็นเรื่องที่ไม่มีนางเอกคนไหนเล่นเลยทุกคนไม่อยากเล่นเรื่อง
อ่า
บทนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของหญิงรักหญิง
ค่ะ
เขาก็หาใครเล่นไม่ได้
อ๋อ
วันนั้นเอ่อโปรดิวเซอร์เขาเดินผ่าน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเห็นรูปออมที่เป็นละครเวทีกันมาอย่างเงี้ย
อ่า
อยู่อยู่ตรงเสาของของรถไฟฟ้าเขาก็เอ้ยออมเออทำไมลืมนึกถึงออมเอาออมมา
ค่ะ อ่า
casting ดีกว่าออมก็ไป cast แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้ไป casting แล้วก็เลย
อืม
ได้เล่นบทนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญอีกว่าเฮ้ย ดันแบบ mass ขึ้นมาในช่วงนั้นใช่แล้วก็เราก็เลยได้มีโอกาสที่ได้ไปต่อยอดการทำงานที่จีนงานอื่นๆด้วยไปเล่นซีรีส์จีนได้ไป
อ่าที่จีนดังมาก อืม ค่ะ
fan meeting ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อุ้ยตอนนั้นที่ไปที่จีนอ่ะถามในการทำงานความยากง่ายต้องปรับตัวเยอะไหมคะ
เอ่อออมว่าอันดับแรกเลยเรื่องของภาษาค่ะที่เราจะต้อง
ภาษา ได้ไหมออมไม่จีนไหม
ออนตอนนี้ค่อนข้างฟังออกฟังรู้เรื่องค่ะแล้วก็พูดได้นิดหน่อย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเป็นจากประสบการณ์ที่เราไปบ่อยแล้วก็ครูพักรักจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พอได
อืม เออเพราะภาษาจีนยาก้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เคยไปเล่นซีรีส์
อืม แล้วเราจำภาจำบทยังไงอะ
จำเอาค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ คือออมจะใช้วิธีการอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างพรุ่งนี้ออมถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
วันเนี้ยออมก็จะนั่งแปลเป็นคาราโอเกะแหละ จด
อ๋อ
เป็นจดเป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะ จดแล้วออมก็ เอ่อให้ เอ่อผู้จัดการเขา record แล้วออมก็นอนฟังทั้งคืนอ่ะ
ค่ะ อ่า สุดยอด
ออมนอนฟังจนหลับทุกคืนทุกซีน
งานเยอะขนาดนี้ปกติออมมีวิธีเลือกรับงานยังไงบ้าง
เป็น period ตามช่วงอายุนะคะ <laughs> เราน่าจะ
<laughs> เออเออเข้าใจเข้าใจสมัยสมัยมีเรี่ยวแรงก็มาเถอะค่ะ
เข้าใจกัน สมัยมีเรี่ยวแรงก็ทำมาเถอะค่ะวันนี้อยู่ฮ่องกงพรุ่งนี้มีงานที่จีนฉันบินไปค่ะแบบอ๋อกลับมาทำงานที่ไหนฉันก็อยู่วันหนึ่งแล้วฉันก็บินกลับมาก็คือ
เออ เออ ไปต่อเออ
บางทีโอ้โหกลับมาปุ๊บต่อเลยต่องานต่องานแล้วแบบ
อืม
time zone ค่อนข้างจะแบบ
อืม
<laughs> ก็คือต้องมีแบบตอนนั้นก็จะมี ใช้ยาช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะการปรับการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม อืมอืมนะแต่ว่าตอนนี้พอแบบเหมือนพอทำงานมาระยะหนึ่งเราก็ต้องเลือกรับบ้างเนาะ
ใช่ ตอนนี้ละครก็คือทีละเรื่องนะคะ
ไม่ไม่งั้นสุขภาพ ไม่งั้นสุขภาพ
แต่ก่อนก็คือเออละครไทยแล้วบินไปถ่ายหนังจีนกลับมาถ่ายละครไทยก็คือเราก็สู้อะเราก็
เออ แต่อย่างที่บอกพอเราทำงานหนักใช้ร่างกายเยอะตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีปัญหาสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ตอนที่ออมออมว่าน่าจะล็อกก๊อกสุดท้ายค่ะก๊อกสุดท้ายก็คือเรื่องซีรีส์ที่ร่างกายออมมันฟ้องละประท้วงก๊อกก๊อกก๊อกละก็คือ
อืม ประท้วงละ ฮัลโหล ใช้ชีวิตหนักไปแล้วนะเราเนี่ยอืม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็
ก็เลยทำให้ออมเจอว่าตัวเองเป็น Panic Disorder ด้วย คือ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ้ย Panic Disorder คืออะไรแล้วแบบออมดูร่าเริงสดใสทำไมถึงเป็นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันช่วงหน้าค่ะ
คือเป็นลมชั่วโมงต่อชั่วโมงรู้สึกว่าตัวเองจะตุยแล้วอะอากาศมันกำลังจะหมดไปแล้วแบบ
อืม
หายใจไม่ออก